สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล วันนี้มีข่าวสารมวยโลกมาฝากครับ นาโอยะ อิโนะอุเอะ สถิติการชก 24 ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร ชนะน็อก 21 เป็นนักชกญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เป็น Undisputed World Champion เมื่อเขารวบแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทมาได้ครบทั้ง 4 สถาบันหลัก อิโนะอุเอะบอกว่าเป้าหมายของเขาคือการได้เป็นแชมป์โลกอย่างน้อย 4 รุ่น ซึ่งตอนนี้เขาได้มาแล้ว 3 รุ่นคือ 108 ปอนด์ 115 ปอนด์ และ 118 ปอนด์ รุ่นต่อไปคือรุ่น 122 ปอนด์ ผมวางแผนที่จะตามไปชกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท ผมจะรวบรวมแชมป์ในรุ่นนี้มาให้ครบทั้ง 4 สถาบันหลักเหมือนกับที่ผมทำได้ในรุ่นแบนตัมเวท ผมคิดว่าเมื่อข้ามรุ่นไปที่ 122 ปอนด์แล้ว จะไม่กลับมาชกในรุ่น 118 ปอนด์อีก อิโนะอุเอะได้กล่าว เป็นกำลังใจให้เขาครับ